สวัสดีครับ มาเบิงข้าวดำป้ายแดงครับ มะลิดำป้ายแดงครับ มะลิดำหนองคาย คขแปดสิบสาม มาเบิงครับดำปือเลยป้ายแดงมาใหม่อ่องมาจากหนองคายครับ งามครับ กินเหนียวนุ่มดี นุ่มเป็นต่อต้านจากโรคมะเร็ง มะลิดำ คขแปดสิบสาม ความสูง หนึ่งร้อยสิบสองเส้นครับ มาใหม่ป้ายแดงครับ มาจากหนองคายครับ หรือ หกสิบสองครับคข แปดสิบสาม ที่ เพิ่นให้มาว่า หกสิบสอง มะลิดำแปดสิบสามครับ นี่มาจากหนองคายครับ มาใหม่ป้ายแดงเลยครับ กินแล้ว เหนียวนุ่ม หุงเป็นข้าวเจ้าครับ นุ่มนวล กินแล้ว ต่อต้านจากโรคมะเร็ง ใส่ได้ทั้งหน้าปี้หน้าปังครับ เขาที่บ่ไว้ต่อแสงครับ เฮ็ดได้ทั้งหน้าปี้หน้าปังครับ อายุเพิ่นก็ หนึ่งร้อย สามสิบวันครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันครับ มันก็ที่ ไล่ๆกันครับมะลิร้อยหาครับ เพิ่นสี ออกไล่ๆกันครับ พร้อมๆกันเลย นี่ความสูง หนึ่งร้อยสิบสอง เส้นครับ มะลิดำจากหนองคายครับ เขามาใหม่ป้ายแดงครับเฮ็ดได้ทั้งหน้าปี้หน้าปังครับ งามขนาดเลยครับ เบิ่ง ก็ออก เขานี่เพิ่น สีมาดำเนื้อที่ เพิ่นกับกว้าง เกือบไร่ครับ มาเพาะปลูก งาม งามอีหลีครับ มะลิดำครับ มาใหม่ป้ายแดงครับ มะลิดำจากหนองคาย ขอขอ หกสองครับ หรือแปดสิบสามครับ กินแล้วนุ่มนวลสีเม็ดงามงามดำครับ มะลิดำมาใหม่ครับ จากหนองคายครับ ที่เกษตรเพิ่นส่งมาให้เพาะปลูก มาใหม่เลยครับ ขอขอนี่หมากดกขนาดครับ ต้นเตี้ย หนึ่งร้อยสิบสองเซนครับ ขนาดพอดีเหมาะกับหน้าปังหน้าปี้ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำในเด้อนี่ เขามาใหม่ล่าสุดเลยครับมะลิดำเป็นข้าวเจ้าเด้อครับข้าวเจ้าข้าวเจ้า กินแล้วหอม นุ่มต่อต้านจากมะเร็ง เป็นโรคไข้หายได้ครับ ต่อต้าน คลิปนี่ก็ขอสวัสดีเด้อครับ